สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้พาชมไร่ฟาร์มของคนเยอรมนีค่ะ
ฟาร์มฟักทอง ฟักทองใช่ไหมคะ มันกำลังดอก just ดอก จะถ่ายให้เบิ่งฟาร์ม นี่ค่ะ ลายฮะ ฟักทองเหลือง อ่ะ ฟักทองเหลืองหลายหลายเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ฟาร์มแตงกวา แต่กำลังออกกำลังดอกเต็มเลยค่ะ พี่ ฟาร์มบักย่างไงค่ะ นี่มีเล็กๆ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะกะหล่ำค่ะ
Blumenkohl jetzt.
ลูกแมนโก อ๋อ นี่ค่ะกะหล่ำห่อค่ะ สวยมากเลยค่ะ เป็นฟาร์มที่ใหญ่มาก เป็นไร่ที่ใหญ่มากค่ะ
Last time
Yes, I remember.
Remember?
Yes. นี่โกตรงไปเลยนะ ไร่ผักคะน้าดอก โอ้ยมีแต่สวยสวยสวยมากค่ะ แต่ยังไม่ดอกนะคะกะหล่ำดอก Come later. โอ้ยสวยมากเลย
นี่นี่นี่ Inside here. Come later นะ This.
โอ้นี่เหรออ๋อ
นี่ this inside นะ you see?
ค่ะ เห็นเห็นโอ้ค่ะ ได้มาพี่น้องดูจ้า ให้เพื่อนๆได้เบิ่งค่ะ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนร่ำรวยด้วยค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจกันเด้อค่ะ